สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พญานาคท่านโปรด เคล็ดบูชา ให้พรสำฤทธิ์ผล คลิปนี้นะคะมาเปิดเคล็ดลับการบูชาและการขอพรพญานาคให้สำเร็จกันค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับเคล็ดลับการขอพรจากพญานาคนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ทำความสะอาดและตกแต่งพื้นที่ที่จะใช้ในการบูชา ถัดมาคือการศึกษาและเข้าใจเกี่ยวกับองค์พญานาคก่อนด้วยนะคะ พอมาถึงข้อ3ก็คือ ตั้งจิตให้มั่นคงและเปิดใจ ขอพรด้วยเสียงที่จริงจัง แล้วก็ให้ตักบาตรทำบุญให้กับบรรดาพี่น้องของเหล่าพญานาค ด้วยการถวายหมากพลูบายสี และสุดท้ายเลย ก็คือการรักษาศีลหลังจากการบูชาและขอพรค่ะ แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกเนี่ย เราจะต้องมาสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการบูชาและการขอพรพญานาค ต้องเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดและตกแต่งพื้นที่ที่จะใช้ในการบูชาค่ะ วางโต๊ะบูชาและองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะคะ ถัดมาก็ต้องศึกษาและเข้าใจเกี่ยวกับองค์พญานาค ก่อนที่จะบูชาหรือขอพรองค์พญานาค ควรศึกษาและเข้าใจเกี่ยวกับพญานาค รู้ลึกและศรัทธาในองค์พญานาคให้ได้ซะก่อนด้วยนะคะ การบูชาและการขอพรพญานาคนั้น ต้องเน้นที่การมีจิตใจที่เป็นสงบและมีสมาธิ เพื่อเตรียมพร้อมในการสื่อสารและสื่อต่อกับองค์พญานาค สร้างความเชื่อและตั้งจิตให้มั่นคง เปิดใจเพื่อให้คุณเข้าถึงท่านได้นะคะ จากนั้นตามมาด้วยการขอพรด้วยเสียงที่จริงจัง เมื่อทำการบูชาและขอพรพญานาค ให้สื่อสารและขอให้พร โดยใช้เสียงที่จริงจังชัดเจน แสดงถึงความเคารพและความเชื่อมั่นในองค์พญานาคค่ะ การตักบาตรและการทำบุญ อาจจะต้องตักบาตรเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับบรรดาเหล่าพี่น้องของพญานาคนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและบูชาถึงพระพญานาค ในขณะเดียวกันยังสามารถทำบุญเพื่อเป็นการขอบคุณและสร้างความบริสุทธิ์เช่น การบริจาคให้กับสังคม การช่วยเหลือคนอื่น หรือการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นค่ะ แนะนำให้ถวายหมากพลูใบสีที่ทำมาจากใบตองหรือธรรมชาตินะคะ รวมทั้งพวงมาลัยดอกบัวดอกมะลิ ผลไม้มงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าว แก้วมังกร ส้ม กล้วย น้ำเปล่า และจุดธูป9ดอกค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการรักษาศีลนะคะ หลังจากบูชาและขอพรองค์พญานาคแล้ว ให้รักษาศีลในชีวิตประจำวัน ให้ปฏิบัติตามที่บูชาและขอพรองค์พญานาคไว้ โดยการใช้ธรรมะในการดำรงชีวิตค่ะ แน่นอนนะคะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยให้ท่านที่มีประสบการณ์การบูชาและการขอพรพญานาคสำเร็จได้ แล้วก็อย่าลืมทำเป็นประจำ และเชื่อมั่นในความศรัทธา เชื่อมั่นว่าองค์พระพญานาคจะได้ยิน และตอบสนองต่อคำอธิษฐาน และความปรารถนาของคุณค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเคล็ดลับบูชา ขอพรองค์พญานาคท่านให้สำเร็จผลนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ